สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปด กันอีกเช่นเคยนะครับผมตามคำขอเลยครับลูกค้าลูกค้า request ตัว REVO นะครับผม Smart Cab นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นตัว Smart Cab เป็นตัว Smart Cab แต่ง GRS นะครับผมตัวนี้ได้ ลูกค้าขอ request มาว่าให้รีวิวผมจัดให้เลยนะครับผมตามคำขอนะครับโอเคครับวันนี้โจ้จะพามาชมนะครับผมตัว REVO สี่ประตูเอ้ย REVO Smart Cab ยกสูงนะครับผมตัวนี้ได้ทำการแต่งแปลงหน้า GRS ไปแล้วนะครับผมกระจังหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมตัวชุดนี้นะครับผมจะเป็นชุด แท้เลยนะครับผมชายล่างจะเป็นเหมือนตัว จี อาร์ แท้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเหมือนกับ ตัว ตัวที่รีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับผมลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมว่าตัวนี้ แตกต่างกันตรงไหนนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบแต่งชุดแท้ยกชุดเลยนะครับผม โอเคแล้วตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกก็ใส่มาให้แล้วนะครับผมชุดแต่ง GRS นะครับผมพร้อมกับ ตัวคิ้วนะครับผมตัว GRS ทรง ทรงนี้จะเป็นทรงสไตล์ออสเตรเลียนะครับผมพร้อมกับล้อนะครับผมล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับลายนี้จะเป็นลายพิเศษนะครับผมของ ตัวเอ่อทางศูนย์เราเลยนะครับผมไม่มีที่ไหนขายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าศูนย์โตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยทำลายนี้ขึ้นมาให้พิเศษเลยนะครับผมเพื่อให้เข้า กับตัวรถแล้วก็ซุ้มล้อนะครับผมเพื่อความสวยงามด้วยเนาะโอเค แล้วก็ตัว ยางตัวนี้นะครับผมจะใส่เป็นยางโตโยนะครับเป็น อาร์ ที ดอก อาร์ ที เนาะ ถ้าล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่ปีกนกหรือใส่โช้คเพิ่มนะครับผมตัวนี้ โอเคไปกันต่อครับ มาดูภายในครับผมเอ่อตัวนี้นะครับผมทำตัวหนังสือดำ กับมือเปิดนอกดำเงาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้ก็ทำสีดำเงาให้แล้วเช่นกันครับ เอ่อผมลืมแจ้งว่าตัวนี้เป็นตัวยูโรสี่นะครับผม ตัวยูโรสี่ โอเคตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว cab เอ่อตัว smart cab นะครับผมเป็นตัว Entry เนาะตอนแรกก็จะเป็นเบาะจะเป็นเบาะผ้าแต่ตัวนี้ ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะไฟฟ้าบวกเบาะหนังไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกียร์กระปุกนะครับผมตามคำขอเลย หน้าจอก็ ต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้แล้วนะครับผมพวงมาลัยก็เป็น Multi Function ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะครับผมตอนนี้ ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์ครับเกียร์เป็นแบบเกียร์กระปุกเนาะ ผมมาดูข้างหลังบ้างครับ ตอนนี้ข้างหลังโอเคจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอาเป็นแบบเบาะมาวางไว้ให้ตอนที่ลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับผม อ่าโอเค มาดูข้างหลังบ้างครับผมข้างหลังตัวนี้ก็ใส่เป็นล้อนะครับผมแม็กขอบสิบแปดแล้ว ยางก็ยางโตโยนะครับ สังเกตว่าไม่มีโช้คนะครับเนี่ยไม่มีโช้คเลยนะครับผม โอเค มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับผมได้เปลี่ยน กันชนท้ายนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมเพื่อให้เข้ากับตัวซุ้มล้อกับตัวรถนะครับผมให้แบบเหมือนเหมือนมีมิติแล้วดุดันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้ครับโลโก้ตัวนี้จะเป็นโลโก้ จี อาร์ ติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวหนังสือก็ทำแบบดำเงาไปหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ใส่กล้องมาให้กล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มือ เปิดท้ายเนี่ยก็จะเป็นดำดำแล้วด้วยนะครับ นี่เวลาเข้ากับตัวรถจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เอ่อตัวแคปอะแต่งประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ครบเสร็จแล้วครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม อยากได้ ให้ผมรีวิว คันไหน หรือแต่งแบบไหนลูกค้า request มาได้เลยนะครับผมที่คอมเมนต์นะครับหรืออยากติดต่อโจ้นะครับผมสนใจรถตัว เอ่อ REVO นะครับผม สมาร์ทแคปคันนี้นะครับผม สามารถทักหาโจ้ได้ที่เอ่อลิงก์โปรไฟล์ หรือ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคครับวันนี้โจ้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม